หลี่เสี่ยวฟาน นายเรียกใครว่ายุง เดิมทีฉันไม่อยากเผยตัวตน แต่วันนี้ฉันจะบอกนายว่าฉันรู้จักผู้เยี่ยมยุทธของนิกายโพ ขอฉันฝากคำพูดไว้ตรงนี้ ถ้านายกล้าแตะต้องเรา ไม่เพียงแค่นายเท่านั้นที่ต้องระวังตัว แต่พ่อแม่ของนายก็ต้องระวังตัวด้วย นะนี่
หน่อย
ไว้ ไว้ชีวิตฉัน หลี่เสี่ยวฟาน ทุกอย่างที่ฉันทำเพียงเพื่อดึงดูดใจของวูฉิงชาน ฉันไม่ได้หมายหัวนายไว้จริงๆ ปล่อยฉันไป ปล่อยฉันไปนะ
โชคดี ฉันไม่ได้ยืนกรานและยอมแพ้ทันที ไม่งั้นฉันคงกลายเป็นกองขี้เถ้า
หาหลินเย่ หาหลินเย่ก็มาที่เมืองหลวงจักรวรรดิเมื่อวาน เขากับราชันโอสถไปฉิวชุยก็มาจากนิกายเดียวกัน นายยังอยากยุ่งกับไปฉิวชุยงั้นหรอ เขาคือผู้เยี่ยมยุทธที่ติดร้อยอันดับแรกของบัญชีหมิงเลยนะ
โอ้จริงเหรอ
ฉันไม่ได้พูดโกหก ฉันไม่กล้าพูดโกหก หาหลินเย่เกี่ยวข้องกับปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ไปฉิวชุยจริงๆ
นายพูดสิ่งที่ฉันสนใจ ฉันสามารถไว้ชีวิตนายได้
ขอบคุณ ขอบคุณมาก หลี่เสี่ยวฟาน ฉันจะ
อย่างไรก็ตาม โทษตายสามารถละเว้นได้ แต่โทษเป็นยากที่จะหลบหนี
อะไรนะ
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ